อ่ะพี่อั้มครับกับการเปิดตัววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
<laughs>
ก็คือสวยออร่ามาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ดีค่ะดี อะไรล่ะเร็วๆ
หมายถึงว่าเห็นบอกว่ากว่าจะตัดสินใจรับตัวนี้คือต้องแบบว่า
อุ้ยเอาพูดจริงๆนะตัวนี้น่าจะ4-5 เดือนเขาจากที่คุยกันตอนแรกๆอะค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าพี่อั้มจะรับพรีเซนเตอร์อะไรต้องได้ลองใช้ก่อนถึงจะ say yes
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะแล้วยิ่งสมัยนี้มันมีปัญหาอะไรมากมายใช่ไหมเราต้องตรวจแล้วตรวจอีกดูแลต้องอีกกันเยอะเลยอะค่ะ
อย่างตัวนี้เราให้ความสำคัญตรงไหนเป็นพิเศษครับ
เรื่องของ เนื้อสัมผัส เพราะบางอย่างที่อ้ำบอกว่าเซรั่มต่างๆอะชอบบางแต่ตัวเนี้ยจะมีความนุ่มและมีความชุ่มชื้นสูง คือจะไม่บางหายไปกับผิวอะค่ะแต่ยังเกาะผิวอยู่อย่างเงี้ย
เห็นว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาให้อิสระในการตัดสินใจเราค่อนข้างมากว่าถ้ายังไม่โดนถูกใจเราก็ยังไม่
ไม่ดีจริง
ใช่จนกว่าจะดีจริงแล้วมันดีจริงๆค่ะลองอยากให้ลองนะคะ
อืม
อีกอย่างบอกว่าเป็นเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้เลย
เขาบอกว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้อ้ำก็เลยเอ๊ะเราต้องลองด้วยตัวเองแล้วเพราะอ้ำเป็นคนที่แพ้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอันนี้อ้ำลองด้วยตัวเองแล้วอุ๊ยไม่แพ้ใช้ได้ ดีด้วยค่ะ
ให้ฝากผลิตภัณฑ์เพราะวันนี้เราสวยมาก
ฝากผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมคะฝาก LONARK ด้วยนะคะลองเองค่ะใช้เองจริงๆนะคะแล้วมันดีจริงๆเลยอยากให้ทุกคนลองจริงๆค่ะ
อืม อืม เป็นไงบ้างครับหลายคนบอกว่าถ้าสินค้าตัวไหนเปิดใหม่เราเขาต้อง จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัย
จริงเหรอถ้าจริงนี่ได้ทุกหมดทุกแบรนด์แล้ว
ใช่ อืม
ถ้ามันจริงอะเนาะ
เออจริงๆมาถามนะวันนี้คือตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ายังเป็นได้อีกพรีเซนเตอร์เพราะเราเป็นมาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว
คิดนานเลยไหม
ถ้าทำไมไม่มีนะ <laughs> ใกล้วัยแล้วไม่ได้แล้ว
เออจริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับผมกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆณวันเนี้ย
ณวันนี้ยังมีคุยค้างอีกแค่ตัวเดียวเอง
อืม เพราะหลายคนก็ยกว่าเราเป็นหนึ่งในห้าคนที่ค่าตัว
คือตอนนี้เอาว่ามันยากสมัยนี้ที่เป็นข่าวกันทุกวันนี้ก็เยอะนะคะ เมื่อก่อนเราเรื่องเยอะยังไงทุกวันนี้มันต้องหนักกว่าเดิมอีกอะแล้วมันก็
<laughs> ยังไงอ่ะ
แต่มันคือเป็นผลจากสิ่งที่เรา เมื่อก่อนมันยังไม่มีใครเรื่องเยอะเท่าอ้ำแต่ทุกวันนี้อ้ำคิดว่าคนเรื่องเยอะแบบเนี้ยกันทุกคนแล้วก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปนี้แล้ว
อ่ะอ่ะ อืม อืมแม้เราจะมีข้อจำกัดเยอะแต่หลายคนก็จะทุ่มเพื่อที่จะ
เมื่อก่อนลูกค้าจะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้อ้ำคิดว่าทุกคนหลายคนก็คงต้องทำแบบเดียวกันแล้วอย่างที่อ้ำเคยทำมาก่อนก็คิดว่า
อืมอืม จริงๆด้วยความที่เราเป็นอั้ม พัชราภามันยากกับการตัดสินใจจะรับหนึ่งตัวไหมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามา
ยากค่ะ เพราะว่า เราอยากให้ทุกอย่างมันดีอ่ะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เสียขึ้นมาอ่ะเอาพูดยกตัวอย่างง่ายๆครีมอ้ำทำมาอ้ำไม่เคยเปลี่ยนสูตรแล้วอ้ำเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ดีสักที อ้ำก็เลยใช้ตัวเดิมตลอดอะไรเงี้ยมากี่ปีแล้วเพราะว่าเราลองแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องใช้อันเก่าก่อน
เออ ตลอดระยะเวลาที่เราเป็นซุปเปอร์สตาร์หลายคนก็พี่อ้ำก็ยืนยันมาตลอดว่าอ้ำใช้จริงแล้วก็ใช้เหมือนเดิมมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
กับคำตอบที่เขาถามว่าคำถามที่ถามว่าอยากสวยเหมือนอั้ม พัชราภาต้องทำยังไง วันนี้ยังมีคำตอบให้อยู่ไหมดูถอนหายใจ
ทำอะไรอ่ะแค่พูดก็กระดากปากกันเนาะ <laughs> อย่าให้พูดเลย
เออ จริงๆมีคนมาถามเยอะเรามีคำตอบตรงนี้ให้เขาไหมอ่ะ
อ้ำไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมากเป็นพิเศษ นอกจาก ทาครีมตั้งแต่ตอนมัธยม
โอ้ ผมไม่ทันแล้วว่าไปเลย
ค่ะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เริ่มช้าก็มันก็จะช้าแต่มันก็ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะอ้ำเริ่มเร็ว
แต่ในสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยค่อยได้ยินคือพี่อ้ำไม่ค่อยพบแพทย์ที่ต้องแบบว่า
แพทย์อะไรอ่ะ
โทษทีนะเหมือนศัลยกรรมต้องยังไม่จำเป็นเลยสำหรับนะ
อ้ำขอเทียบไปตอนเด็กๆอ้ำอ่ะอ้ำว่าเราอายุเท่านี้มันเราไม่เปลี่ยนเพราะเด็กๆอ้ำไม่ได้ฉีดเลยจนกว่า38ขึ้นมา37
อืม
38เนี่ยเริ่มทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนู่นเครื่องนี้เริ่มฉีดนู่นฉีดนี่
อ่า
ใช่ค่ะแต่ตอนเด็กอ้ำไม่ได้นั่นเลยเพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืม
อะไรมากบางคนเขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กเด็กสมัยนี้ชอบทำไปตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อ้ำไม่รู้ว่าตอนอายุ40กว่าเขาจะหน้าตายังเป็นเขาอยู่ไหมอะไร
อ่าแต่เราดีใจไหมเวลาคนเจอเราชอบบอกว่าหน้าสดเราแบบ มันไปได้มันผ่านมันดี
มันแค่พอใช้ได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันชมตัวเองว่าฉันสวยเหรอ
เราก็ชมสิชมสิสวย
ไม่ได้
เราต้องชมตัวเอง สวยจริงค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได
พอใช้ได้
้
เขินเหรอเขิน
มันอายเขา พอใช้ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหลักฐานอยู่ที่หน้ามันคือฟ้องว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่พอใช้ได้เธอก็จะอวยฉันอยู่ได้เธอจะให้ฉันพูดอะไร
อืม
ไม่พี่อ้ำแต่ทุกครั้งเวลาใครเจอพี่อ้ำเขาจะถามเคล็ดลับไงว่าแบบ
ไม่ใช่ เออ
อะไรมันมีอะไร
มันยากมาคำถามเนี่ยมันไม่มีคำตอบ
อ้ำไม่ได้นอนดีอ้ำไม่ได้กินดี
เล่นเกมด้วย
อ้ำใช้สายตาหนักมาก
เออ
อ้ำไม่มีอะไรดีเลย
อืม
นอกจากอ้ำทาครีมแต่เด็ก
อืม จริงๆเราซีเรียสมาเราอยากสตาร์ฟหน้าเราอย่างนี้
อยากทุกวันนี้พอเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าแม้แต่นิดเดียวอ่ะเสียใจเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลย
โอ้
จริงๆ
ตรงไหนหรอมันตรงขอโทษเออตรงไหนที่รู้สึกว่าเสียใจรู้สึกว่าอืม
ยังไงคะพี่อ้ำ
ก็ทั้งหน้านั่นแหละ
อืม
มันก็มีค่ะมันจะไม่เหมือนเดิม
มีคือ
ตาเด็กกับตาที่อายุมากขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังดีว่าเราต้องบอกว่าจะโชคดีที่ไม่เปลี่ยนเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่าหมอคะ คือสนิทกับคุณหมอด้วยนะแล้วก็เป็นคลินิกที่เรา
อ่า คุณเคย
ประจำ เราก็จะบอกคุณหมอคะ อะไรก็ได้ขอค่อยๆนะคะมาได้เรื่อยๆแต่ค่อยๆไม่อยากจะแบบโคมคาม
ถาโถมเหรอ
ไม่อยากจะโคมคามแล้วมันจะมาทำให้เราเปลี่ยนอ้ำมาได้บ่อยๆอ้ำสามารถมาได้เรื่อยๆอ้ำขอแบบค่อยเป็นค่อยไปอ้ำไม่อยากให้มันแบบ
อืม
ทีละนิดทีละนิดค่อยเติมทีละนิด
ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเร็วอ้ำยังรับไม่ได้การเปลี่ยนเร็ว
อื
โอเคเริ่ม
ม
เคล็ดลับการกินอย่างทุเรียนนี่เกี่ยวไหมคะแม่
ถึงก็ยัง
จะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กกินทุเรียน แล้วทำให้ผอมสำหรับอ้ำนะคะอ้ำไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงแต่อ้ำอ่ะ
อืม
เรียน
ทำให้ผอมแต่ไม่ได้กินอย่างอื่นไปนะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้มันทำให้อ้ำอ้วนเพราะอ้ำกินทั้งเค้กทั้งครัวซองทั้งทุเรียน มันเยอะมากจนอ้ำเอาน้ำหนักลงยากมากเลย
อื
เมื่อก่อนภายใน
ม
2-3 วันอ้ำลงได้แต่ตอนนี้อ้ำกว่าจะลงนะอ้ำ
อืม
แค่ดมก็อ้วนแล้วอะ
อืม
แค่ดมก็ท้องอืดแล้ว
เออ
แสดงว่าตอนนี้พี่อ้ำเองก็ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นไวเหมือนกัน
ขึ้นไวค่ะ ประสบปัญหา
แต่ว่า
หนักอยู่ค่ะ
พลังบวกเชิงลบมาก อืมอย่างล่าสุดที่เราโพสต์ว่ามีคนเอารูปเราไปแอบอ้าง
จำไม่ได้แล้ว
เกม
ที่เป็น
อ๋อค่ะ
เออเอาเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาเราไปเห็นยังไงบ้าง
เกม
จบแล้วเขาขอโทษแล้วค่ะ น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งคะ
เอาเหรอ
อ๋อ
อันนี้พี่อั้มได้แบบ
อืม
แจ้งตำรวจค่ะ
เอาเรื่องแล้ว
แต่ก็คือไม่มีอะไรแล้วอ้ำก็ลบไป
อ๋อ
พอเขาขอโทษแล้วเขาก็ลบแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรต่อใช่ไหมยากแค่แบบ
พอเขาลบแล้วเขาขอโทษก็โอเคอ้ำก็เข้าใจได้
อืม
เราก็ไม่เอาเรื่องต่อใดๆจบแค่นั้น
เจอบ่อย
ใจดีเนาะใจดีเนาะ
อันนี้พอ
ใจดีเจอบ่อยไหมคะพี่อ้ำอะไรแบบนี้
ดี ที่โดนแอบอ้าง
ที่โดนแอบอ้างแบบเนี้ยค่ะ
ก็เจอบ่อยนะคะที่ผ่านมาก็เจอบ่อย
พี่อ้ำเอาแค่คำขอโทษเนี่ยเหรอไม่เอาบทลงโทษไม่เอาอะไรเลย
เรา คือถ้าคนที่เขาดื้อด้านอ่ะ แล้วมัน พูดอธิบายไงถ้าเขาจะเอาดื้อด้านแล้วก็ไม่เอาออกยังแบบท้าทายอะไรเงี้ยมันก็จะอันนั้นอาจจะต้องฟ้องหรือว่าแต่อันเนี้ยเขาพอเราพูดไปปุ๊บ แจ้งคุณตำรวจปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างเขาเอาออกแล้วเขาเขียนขอโทษอ้ำก็ถือว่าจบ
อืม
ก็ไม่ได้ติดใจว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เราต้องออกมาพูดเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมันเป็นเกมที่จะหลอกเงินเป็นเกมการพนันหรือเปล่าอาจจะเป็นเกมที่เข้าไปเล่นเป็นเกมดูน่ารักน่ารักแต่จริงๆแล้วมันเป็นการพนันหรือเปล่า เราแค่ออกมาพูดว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะ
อืม